พี่จ้าเท่าไหร่ทั้งหมดพี่
สองแสนแปด
ครับเสีย ของเสียยอดสุทธิ
กระเป๋าอะไรพี่เจ้า
ของ
สุดที่ครับ
เอ่อกระเป๋า
สามสี่หนึ่งครับเสีย
หนึ่งศูนย์ห้าเก้าเนาะ
สวัสดีครับพี่พัด
ไปไอ้ท็อปไปเร็วท็อปไปเร็ว
มีเขามีโปร
ครับ
ไอ้ท็อปไปเร็ว
อะไรไหมครับ
ไอ้ท็อปไปเร็ว
บวกเกินอะไรเงี้ย
ไม่มี ตอนแทงก็ไม่ได้ให้แทงเยอะเสียเสียเอาสุดทางนะ
อ๋อเมาครับเป็นฤทธิ์ของแอลกอฮอล์
ไม่ไม่พี่แต่และที่ผมบวกสิบ เอ็ม อ่ะที่ผม
ไม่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 มึงฟังกูนะ
ที่ผมป๊อกเก้าพี่ป๊อกแปดอ่ะ ที่ผมป๊อกเก้าแล้วพี่ป๊อกแปด
หนึ่งเก้าเอ็ม แล้วก็ ซี แปด ทะเบียนตองสามด้วยไหนเนี่ย
อ๋ออันนั้นสี่แปดอยู่ที่เขา
ไอ้ทะเบียน ซี แปด ทะเบียนตองแปดอ่ะเขาไปไหนเนี่ย
ไม่รู้พี่เลขอะไรครับ
เลข หนึ่งสามสี่หนึ่งมึงรู้ไหมมันว่า ซี แปด มาแทงกับกูอะ
รู้ ไม่แล้วที่ผมป๊อกเก้าแล้วพี่ป๊อกแปดอ่ะ ที่ผมแทงไว้สิบ
อะไรนะ
เอ็ม จำได้ไหม
มีนะมีแต่มันป๊อกเก้าแล้วกูไอ้มันมันป๊อกแปดแล้วกูป๊อกเก้าแดกมันอะ
ไอ้ท็อป
แต่ใครเศร้าไอ้เหี้ยนี่เหรอเศร้า
เอ้ย
ผมเศร้าอะไรผมไม่ได้เศร้าอะไรเลย
ไม่ทราบผมเล่นผมพามันมาหาพี่เฉยไงน้องมันจะได้ร่าเริงหน่อย
ไม่มีไม่เกี่ยวเลย
อ๋อ เอาว่าคิดถึงอ่ะก็เลยมาหา
ล่าเริงเข้าไว้ ล่าเริงเข้าไว้
อืม
อยู่โคตรเหงาเลยเหี้ย
จริงเหรอ
กูตีเก้าหนึ่งดูเก้าหนึ่งไม่มาเลยเนี่ย
ตั้งแต่กี่โมงพี่
ก็ตั้งแต่หกโมงอะมั้ง ตั้งแต่รีอะไรมั้ง
ออกไปเล่นโดต้าดีกว่าเนาะ
โอ้
ไป
อันนี้ได้งานแก๊ง
อยากได้เป่าหมาจังเลยครับพี่เชย
ไม่ได้ลำซ้ำแล้วดิ อืมมันไม่ได้ลำซ้ำแล้วดิ
เอางี้เอางี้กระเป๋ากระเป๋ามาจะเยอะไปสำหรับพี่ไดรี่ได้ไหม
ไดรี่ไหน ไดรี่ป๊อกเหรอ
นี่ไง ไม่ใช่ครับพี่ชาย
ขอรอกัน
อืม
รอกันไอ้เหี้ยจูไปไหนเมื่อกี้เห็นมันโดดอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่เจอเวท
นี่ไง
เอาไม่ใช่จูเหรอ
เวทตีน
ทำอะไรกันวะพวกมึง
สวัสดีครับ
มันคือคนทิ้งแก๊งอะ
ครับ
คนดีแกงพี่
เออ
ไอ้เว้นมึงออกแล้วเหรอ
เออมันคือคนทิ้งแก๊งเหมือนใครบางคนอะ
เอาแล้วพี่ครับ
ออกไปเว้ยไอ้น้องไปเว้ย
ไอคนนี้แกงเลยผม
ห้องตายไปแล้ว โอ้ สัตว์ ไม่เป็นไรมีแต่พวกเราข้างในไม่มีใคร
เออไม่ไม่ซีเรียสพี่พี่ดำไปไหนอะ พี่ดำไม่อยู่เหรอ
พี่ดำไปไหนนู่นน่ะยืนอยู่ไหนยืนหันหลังนู่นน่ะ
เออพี่ตอน พี่จำอะไรได้ปะ
เออ อะไรนะ
ก่อนที่เราจะมายืนแลนขาวอะ
อืม
มีคนเคยพูดว่าแลนขาวอะใครยืนก็แตก
ดำสวัสดีครับ ไม่อยู่เหรอเป็นติดเขาไม่อยู่เหรอ
เหรอพี่ ไม่รู้
แป๊บนึงแป๊บนึงเมมอยู่เมมอ
ผมไม่
อ๋อโอเคโอเค
ยู่
อ๋อโอเค
โอเค
เมมอะไรวะยืนเฉย
เล่นเกมหนอนอยู่แป๊บนึง
โอเค นี่ไงพี่ขึ้นหลังมันไม่ดีเนี่ยเขาอยู่ฝั่งนู้นกัน ไปไหม ไปไม่ติดเดี๋ยวพี่ไปฝั่งนู้นกัน
เล่นอยู่อะพี่ในประเทศ
แต่แต่มันน่าจะมีออกอีกอะ ใช่ป่ะพี่เชือก
อืม
อะไร
ออกมีมีออกมีมี
มีออกอีกใช่ป่ะแต่ว่าตอนนี้มีสามสาม
ใช่ใช่ไอ ไอชื่ออะไรเชือกเชือกอะไรไม่รู้
ไอ้เชี่ยๆนะ
เออเฮียให้มันออกเถอะไอ้เฮียเดี๋ยวมันก็
เออ
เฮ้ย
ตายห่าละชีวิตมันสั้น
เออ
ไม่ออกหรอกพูดไปงั้นแหละไอ้เฮีย
ไม่แต่ผมเกิดหลังพี่ผมตายหลังพี่อยู่แล้ว
<laughs> ไม่เกี่ยวนะ
ไอ้เฮียรถคันใหม่แม่งโคตรเท่อะกูไปขับเมื่อกี้ไอ้ที่มันเหมือนแลมโบอะ
เป็นไงแรงไหม
แม่งดี
ก็คือพี่จะซื้อให้น้องถูกไหม
แต่มันเหมือนเหมือนแลมโบเลยนะเว้ย
ของครับ
ขอบคุณครับพี่ชายขอบคุณครับ
ไอ้เฮียกูถามราคามาแล้วแค่เงินสดอย่างเดียวกูก็ไม่มีแล้วไอ้เฮีย
สองร้อยห้าสิบล้านเทอร์โบฮะเท่าไหร่
เยอะ
แม่งรถเฮียอะไรวะโคตรแพงเลย
นะสองร้อยห้าสิบล้านปะ
อืม
แต่พี่ขับแล้วมันเหมือนพรมแดงอย่างวะมันมันคือพรมแดงเหรอวะ
มันคือพรมแดงครับพี่มันคือพรมแดง
มันมันคือเทียร์พรมแดงเลยพี่
อ๋อมันก็คือรถพรมแดงเลย
แล้วก็รถตำรวจ
ใช่
เออถูกแล้วถ้ามันแพงขนาดนั้นนะ
ที่ไทยก็เป็นรถพรมแดงครับ
แต่ผมว่าถ้าถ้าแบบจะประมูลแล้วซื้อคันนี้คุ้มนะ ไม่ถึงสามร้อยอ่ะ
จะประมูลแล้วซื้อคันนี้
ใช่
ก็ถูก
ถ้าแบบไม่ต้องไปแย่งกับใครอ่ะ
มัน พี่ว่ามันมันมันคือมันคือเบสของรถประมูลว่ะราคาประมาณ
ใช่ใช่
เออมันควรมันจะลดประมาณนี้แหละสามร้อยสี่ร้อยล้านเลย
เฮ้ยดอบอเดี๋ยวมั่ง
งานแก๊งงานแก๊ง
ไม่ไอ้ท็อปดอบอเดี๋ยวมั่งเราเนี่ย ไม่พี่เมื่อกี้ผมวิ่งไปหาพี่ดำพี่ดำบอกเมมอยู่
เขาทำอะไรอ่ะ
บอกเล่นเกมหนอนเลย
อะไรพี่ อะไรเหรอ
อ้าวชวนมึงดอบอ
ดึกๆดี
เด็กเหี้ย
อยู่ในประเทศบ้าง
ดึกดึกคือขนองเหรอ
ได้
พี่
หึ
ฝนจะตกนะเว้ยวันเนี้ยอายุจะเข้านะเว้ยเซนเซวอลครบแปดคน
ทำไมอ่ะ
โอ
อุ้ย้
เขาทำอะไรอ่ะ
ๆนี่แหละตอนตอนผมอยู่คือไม่
ฮะ
ขายยาเหรอ
ครบไงเข้าใจเว้ย
ปุ๊บเอ้ยเสียงใครทิ้งแก๊งเฮียแล้ววะ
แม่งเอ้ยตอนกูอยู่ไม่ครบไง
เออ
ใครมันพูดเฮียแล้วออกแก๊งไปก็
เขาเพิ่งออกไปวะไอ้วัติน
ไอ้คนทิ้งแก๊งไอ้เหี้ย
เออ
ไม่
อ่ะมึงพูดดิ
เฮียทิ้งแก๊งแล้วเสีย
นึกออกไหม
กูก็อยากรู้เหมือนกัน
บนอีก
ทิ้งแก๊งยังจะบ่น
ไม่คือคือที่ประชุมอะพี่คือผมที่ผมออกเพราะว่าผมอะเป็นคนอยู่ตลอดใช่ไหมแล้วผมอยู่แล้วแบบมันไม่มีอะไรทำพี่คนเพื่อนก็ไม่เข้าผมชวนเพื่อนฟาร์มเพื่อนก็ไม่ฟาร์ม
ดีขึ้นแน่นอนครับ ในอนาคตดีขึ้นแน่นอนครับ
อ้าวแล้วที่กูอยู่กับมึงกูยังไม่ออกเลยไอ้เหี้ย
เพื่อน ไม่ก็เนี่ยก็อยู่กันแบบคนหน้าเดิมในสมมติว่าผมอยู่ในวอยไหมก็อยู่กันแค่สามคนมีผมพี่หนมพี่น็อตมีพี่เชือกเข้ามาปะปายอะไรเงี้ย แล้วผมก็แบบเอองั้นก็เดี๋ยวผมว่าผมผมออกไปหาอะไรเล่นดีกว่าจะได้แบบมีอะไรทำด้วยพี่ ที่ผมบอกไปอันนี้คือพูดกันในแก๊งตรงๆไปเลย
อืม
กูขออย่างนะเว้ยติน
ตอนนั้นพี่ดำก็อยู่ ว่า
อย่าเอาส้นตีนติดรถกูกลับมา
เหม็นเหรอ
ไม่มี ไม่ปล้นพี่
เหม็นขี้เหรอถ้ามีสตรีมานี่คือเหม็นขี้เหรอ
ไม่มึงแค่ตัดสินใจเร็วไปหน่อยเว้ยน้องเพราะว่า แผนพี่มันคือวันที่ห้าเป็นต้นไป
ใช่ใช่เข้าใจตั้นแหละ
เออกู กูงงว่าทำไมมึงมึงออกแล้วมึงก็อยู่เนี่ยมึงก็ยังอยู่เนี่ยเหมือนอยู่ <laughs> เหมือนเดิมอะ
อืม
ผมก็วิ่งเล่นน่ะ
กลับไหมล่ะ ไปสภาไป
ไม่ไม่ไม่
พอแล้วไอ้เหี้ยไม่เอาเข้าแล้วไอ้สัตว์ไป
ไหนครับตอนนี้มันชิวไม่ใช่หรอตอนนี้พวกมึงชิวกันเองไม่ไม่ต้องซีเรียสหรอก
ไป ไป
นั่นไง รับใจไว้
เออร้องไห้เลย
ไปเป็นสำรองให้เขาอะ
ไม่ปลอบนะซ้ำไม่สัตว์
จำไม่ได้วะพี่
ไม่โกรธประจ
เอาเลยนะพี่
ดีขึ้นครับยังไงก็ดีขึ้นแน่นอนครับ
เบลเลอร์ TikTok เป็นไงวะ
กี่เกมต้องกี่เกมเอา
ฮะ
แต่งเต็มพี่
ลืมเลยนะกันเนี้ย
อ๋อแต่งเต็ม
อ๋อเออทำไป
ก็เบลเลอร์ TikTok
ไม่สนุกเราเราคืนทุนนี่มันเสียปิงปองหรือเปล่าพี่นุ๊ก
เฮ้ยพี่มา ว่ากันพวกมึงค่อยคุย
ได้ครับ
ครับพี่
กันพี่ไปเจอตรงรถเลย
ไม่
ได้ครับพี่
เจอกัน
หมายถึงว่าสนุกเราไม่เสียเราวัดวา
อ่ะท็อปไปด้วยเนาะ
เฮียได้เอาซีแปดทะเบียนตองแปดมาให้กูด้วย
ได้เลย
เดี๋ยวมึงแดกไอคิวมา เจ็บ
ไปไหนไอ้ท็อปทีนี้เหงาดิมึงกับกูเนี่ย
ดูนี่แหละกินข้าวอยู่
ำไป
มึงไปหาพี่มึงยังอ่ะ
ไปโพ พี่คนไหน
นั่นน่ะยืนอยู่คนเดียวนั่นน่ะ
ไปวัดโซนไหมมึงนะ
เอ้า
ไม่อยู่
เหม็มอยู่
เอ้า เอ้า เฮ้ย ฮัลโหลครับพี่ดำ พี่ดำ
แป๊บหนึ่งสิ
พี่ดำ
จะได้กูเอานี่ก่อนกูเอานี่ก่อน
พี่ดำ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 
เหม็มจัด เหม็มจัด
ห้อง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 
มึงออกห่างจากพุดดิ้งเหรอวะไอ้ท็อป
ไม่ใช่พี่
ใช่ไหม
ไม่ใช่
เศร้าเรื่องอะไรนะพี่คุยได้มาดิพี่เล่นไปด้วยคุยไปด้วยได้
เอาอะไรผมไม่ได้เท่าอะไรพี่มันพี่เจมมันพูดปั่นกันนะ
ไอ้ไอ้ตินออกแก๊งไปยังอะ
ออกไปแล้วพี่
ออกไปแล้ว
แล้วมันไปอยู่ไหนสรุป
มีเน็ต
ไม่ไปเป็นเป็นประชาชน
มันให้ผลว่า ในวอลมันไม่ครบแปด
ส้นตีนไม่ใช่เหตุผลนั้น
มันเหงา อ๋อ
<laughs>
มันบอกว่ามันเหงาชวนคุยไม่มีใครคุยด้วยเลย
เฮ้ยพี่ผมมีเรื่องอยากจะบอกพี่นะเรื่องหนึ่งเป็น
อ่ะว่าไป
ผมจะย้ายแลนด์ยืนละ
ย้ายไปไหน
ย้ายไปอยู่ตรงไหนก็ได้ที่ไม่ได้ใช้แลนด์ขาว
ไป
ทำไมอ่ะ
มีคนส่งสารมาบอกว่าคนที่อยู่แลนด์ขาวอ่ะไม่แตกก็พัก
เออพอเลย
อ้าวแล้วทำไมพี่ไม่ลบวะ
ทุกแก๊งเลย
เออใช่ไหมไอ้ท็อปเนอะ
พี่ก็ต้องลบดิเออ
เออ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
พี่ก็ต้องลบคำสบประมาทออกดิ
แล้วก็น้องเดฟบอกว่าไม่ว่าหนูจะดูแลแก๊งไหนที่ขึ้นมาแม่งลงทุกแก๊งเลยพี่
อืม อ่าอ่าอ่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเรียบร้อยน้องวีเสร็จพี่อุ้ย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 ไอ้เชี่ยนั่นไอ้เชี่ยนั่นมาแดกหมดเลยสัตว์
ผมก็เลยคิดว่าเออเราควรจะต้องแบบเชื่อเรื่องพวกนี้บ้าง ไสยศาสตร์มันมีอยู่จริงนะ
งมงาย
แล้วมึงจะย้ายไปอยู่แลนด์ไหน
โอ้ยยังไม่ได้คิดเลยพี่
สร้างเคสปะล่ะ
ผมก็เพิ่งรู้เมื่อกี้ผมก็เพิ่งรู้เมื่อกี้แหละว่ามันเนี่ย
ไอ้นี่ไหม
แลนเหลือง
ไฟมิงโก้ไหม
เออแลนด์เหลืองปะล่ะแลนด์เหลืองก็มีมุมมีอะไรเยอะอยู่นะ
แลนเหลืองแลนเหลือง
เออก็อาจจะแดนชมพูหรือเปล่าใกล้
เหลืองก็น่าสนใจชมพูก็ได้เหลืองก็ได้
ๆแต่ยังไม่ย้ายหรอกพี่
แต่มึงย้ายหรือไม่ย้ายมันก็เหมือนพวกมึงย้ายไปแล้วเว้ยเพราะกูไปทีกูไม่เคยเจอใครเลย
สักพัก
กูนึกว่าไอ้ยี่ย้ายแลนด์ป่าวะไอ้เหี้ย
ไม่ น้องๆก็ฟาร์มไงพี่ชาย
เออพี่ต้องดีใจนะน้องๆมัน
เออ
พี่จะติดคุกตอนไหนนะ
ไปฟาร์ม
โอเค เฮ้ยชิบหายแล้ว
อย่าบอกว่ายังรักไม่อยากฟัง พูดทำไม
เกือบเกือบได้เอาโอโอเลี้ยงไปฝากคุณลุกเงินคุกเลยวะ
ไอ้ท็อปมึงก็บอกพี่ว่าเดี๋ยวมึงอยากได้เป่ามา
หึอ่าพี่
หน้ามึงก็หมาอยู่แล้วมึงก็เหมาะอยู่กับกระเป๋ามา
เราแค่ก็แค่หน้าหมาพอแล้วไม่ต้องเอาหรอก
ตั้งตั้ง
อยากได้แลมโบอ่ะอยากได้อันนั้นอ่ะ
ออนเยอะเลยนะ งั้นอ่ะ
พี่ดำไปแล้วครับเจอกันพี่
เออ
ไปนะครับพี่เจอ
เฮ้ยแล้วตอนแก๊งเหลืออะไรกี่คนตอนเนี้ย
เหลือไม่ถึงสามสิบ
น่าจะ ใช่
เหลือมาเท่าไหร่
มีสิทธิ์ มีสิทธิ์จะตกยี่ห้าด้วย
เอออาจารย์เย็นออก
แล้วแล้วเงื่อนไขนี่เงื่อนไขของสภาที่ เงื่อนไขของสภาที่ที่ที่เขาแบบรถประมูลเราไม่เสียต้องทำยังไง
ก็อยู่เนี่ยพี่ก็ต้องเคลื่อนไหวแค่นั้นเอง
โอเค
แต่เอ้ยเออผมจะถามพี่ว่า ระหว่างคุยกับเก้าหนึ่งหนึ่งกับเล่นฮาร์ปก่อนเนี่ยเราเลือกอะไรดี
อ่า คุยกับเก้าหนึ่งเล่นฮาร์ป
ไม่พี่ต้องฟังเนื้อพี่ต้องฟังเนื้อก่อนว่าเขาไม่คุยนะ
เล่นฮาร์ปก็ได้นะ
เออเขาไม่คุย เขาไม่อยู่
ไม่เป็นไร
ก็ไม่เป็นไรปะก็ก็เราก็เราก็ไม่ได้ของเราเลย
เออมันก็เล่นฮาร์ปดิ
อืม
เออผมก็จะหาเล่นฮาร์ปเพื่อให้แก๊งมันดูว่าแบบ ไอ้นี่ มีความเคลื่อนไหว
เออ เออก็เล่นฮาร์ปดิ
โอเคพี่
เออ
ปรึกษาเฉย
ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไร
ๆนะครับพี่ดำสวัสดีครับ
เอออาจารย์
สู้ๆพี่
บ๊ายบายครับพี่ โอ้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  เอ้ย
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
ไปไหนอ่ะ
อ่าบีซี
อุ้ย โอ้โห เต็มแลนอ่ะ
ไม่ต่างจากเราเลย
เหลือคนเดียวเหลือนี่นี่นี่
พี่ซีสวัสดีครับ
ครับไปเลยครับ
เออโถฉี่อยู่ไหมครับ
โทรรอผมถามหน่อย น่า พอดีผมเพิ่งเข้ามาไม่แน่ใจว่าอยู่
อ๋อโอเคครับตามตามนั่นแหละครับ
โถโถ โถ ฮัลโหล โถน้อง เออมีคนมาหาที่แลนด์อ่ะ พี่ชายชื่ออะไรครับ
เซนเซครับ
เซนเซเซนเซ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอแป๊บนึงนะ
ได้เลยครับได้เลย
อืม
ไกลไปครับนี่ผมจะมาอยู่ไอ้ท็อปกูจะมาอยู่นะ เห็นไหม มุมที่กูชี้ไป
อย่าเลย อย่าเลยพี่
ทำไมอ่ะ
แหลก
เอาไอ้เหี้ยอยู่
อยากแบบสันโดษอะ introvert
ไม่เป็นไรครับ
แดนม่วงไหม
ไม่ต้องเสียแมว จะอยู่ที่เดิมมาแหละ
เออก็อยู่ที่เดิมอะไปไหนอะ
อืม
ได้ละ
ไม่ต้องห่วงผมเอากลับคืนมาอยู่แล้วครับผมเอามันลง
เขามี มีมีคนบอกว่าเยสเขาถามชื่อบอกชื่อแก๊ง
ผมก็ต้องเป็นคน ไป
บับเบิ้ล
อ๋อ
พี่บับเบิ้ลบอก
เก้าอี้อ่ะ ผมเป็นคนเอาลงใช่ไหมผมก็ต้องเป็นคนเอามันกลับขึ้นมาครับในวันที่แก๊งจะต้องเอาเก้าอี้กลับขึ้นมาผมจะต้องกลับมา
ไอ้เชี่ย
ผมจะต้อง
เบียวอะไรเอ้าเฮ้ย
ใครใคร
ไอ้เชี่ยเชี่ยอะไรเนี่ยทิวอะไรเนี่ย
ไอ้ไอเตล
เออ
ยี่นี่มันเอาทุกช่องเหมือนกันนะ
เออแม่งเป็นตัวเหี้ยเลยเนาะรับหลังอ่ะไอ้ตัวคุยอ่ะ
เดี๋ยวพี่ชายรอแป๊บนึงนะครับเขาน่าจะกำลังมา
ได้ครับได้ครับได้ครับ มันเอาทุกช่องเหมือนกันนะไอไอไอติว
เออไอ้เหี้ยเนี่ยมันซ้ำร้อยควายเนี่ย เอ้ยพี่ใส่เสื้อเซนเซยัง
ปรับมาใหม่ไม่น่าจะกำว่ะ
ได้เสื้อยัง
ยังไม่ได้กลับไปเอาเลย
ยังไม่ได้กลับไปเอา
เออ
ผมรีวิวนะ
อืม
ใส่นอนโคตรสบายอ่ะ
อืม
แต่ใส่นั่งในคอมโคตรร้อน
<laughs>
ไหนใครใครมาหา
นี่ไง เนี่ย เนี่ยนะ
นี่ครับ
ว่าไงครับ
เออสนใจเล่นฮาร์ปกันไหมครับ
โอ้โหไว้ก่อนเลยครับพี่
ไม่สนใจเหรอ
ผมกำลังจะโดนกระทืบอยู่ครับช่วงเนี้ย
อ๋อ หนักเหรอช่วงนี้
ขอขอ ขอฟื้นก่อนครับใช่ครับ
ได้ได้ครับได้ไว้เดี๋ยวว่ากันใหม่
ได้ครับได้
ครับ ตลอดเลยครับ
ต่อไปแล้วเหรอ นี่ไหมนี่ไหมลุกลุก
ลุก
ลุกลี้ลุกลนอะ
<laughs>